อย่าเป็นคริสเตียนแค่วันอาทิตย์นะครับ ถ้าคุณเป็นผู้เชื่อจริงๆ ก็ให้ความเชื่อของคุณมีส่วนกับทุกด้านชีวิต อย่าให้การนมัสการพระเจ้าเป็นเรื่องของวันอาทิตย์เท่านั้น แต่ให้ทุกๆวันเป็นวันที่คุณยกย่องสรรเสริญพระเจ้าตรีเอกานุภาพทำในสิ่งที่จะช่วยให้คุณรักพระเยซูมากขึ้น และหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะทำให้คุณรักพระองค์น้อยลง ไม่ว่าคุณจะทำงาน ขับรถ เล่นกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้เวลาอธิษฐานกับพระเจ้าตลอดทั้งวัน ให้การใช้เวลากับพระคำของพระเจ้าเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน หาหนังสือคริสเตียนดีๆมาอ่านเพื่อเสริมสร้างความเชื่อของตัวเอง หาโอกาสชวนเพื่อนๆคุยเรื่องพระเยซูกัน ประเด็นคือเราอยากให้การอยู่เพื่อพระเยซูเป็นเรื่องของทุกๆวันนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี ก็ให้หาโอกาสที่จะใช้เวลากับพี่น้องในคริสตจักรที่มีความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณมากกว่าเรา สังเกตชีวิตของเขาแล้วนำสิ่งที่น่าชื่นชมในชีวิตของเขามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของตัวเอง ถ้าพระเยซูตายเพื่อเรา เราก็ควรที่จะอยู่เพื่อพระองค์ ไม่เฉพาะวันอาทิตย์ ไม่เฉพาะเวลาอยู่ที่โบสถ์แต่ทุกๆวัน ทุกชั่วโมง ทุกวินาที ชีวิตของเราทั้งหมดเป็นของกษัตริย์เยซูผู้สละชีวิต และเป็นขึ้นมาจากตายเพื่อพวกเรานะครับ